อ้าวสวัสดีครับ เปิดมาก็หน้าสลอนอยู่หน้ารั้วเลยนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูที่สวยๆเอาไว้ปลูกบ้านอยู่กลางชุมชนเลยนะครับ ลงมาจากสี่เลนประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยสี่เลนไปข้างหลังผมอ่าสี่เลนหนึ่งกิโลนะให้ดูไฟฟ้าก่อน ก่อนจะไปดูที่ให้ดูสายไฟก่อนระยงระยางเลยอะนะที่ไร่ครึ่งอ่าไร่ครึ่งอ่าติดถนนเส้นนี้นะอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีเนี่ยแถวนี้เขากำลังพัฒนากันมีบ้านคงด้านคนเยอะเลยนะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆแค่ประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีอยากชมคลิปยาวเดี๋ยวบอกให้ว่าโทรติดต่อยังไงบ้างนี่แปลงนี้ ให้ดูอ้าวหายไปไหนแล้วนี่นี่นี่ตรงธงนี่จากธงอันนี้นะ ไปสู่ธงอันนู้นเห็นป่ะธงอันนี้ไปสู่ธงอันนู้นเอาง่ายๆจากที่มีรั้วคาวบอยอันเนี้ยอันนี้คร่าวๆนะ เนี่ยเนี่ยรั้วคาวบอยเนี่ยไปสู่ชนรั้วลวดหนามเออไร่ครึ่ง อู่ทองสุพรรณบุรีห่างจากเทศบาลตำบลบ้านโค้งอยู่ประมาณหนึ่งกิโลเทศบาลอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อู่ทองนี้ก็คือห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยกว่ากิโลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง งงเสาไฟไหมเพียบเลยอ่ะไฟฟ้ามีประปามีนะครับไร่ครึ่งแปลงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขายเกือบหมดแล้วล่ะเหลือไม่กี่แปลงละขายอยู่ แปดแสนสามไร่หนึ่งมันห้าแสนห้า ไร่หนึ่งมันห้าแสนห้าเพราะมันเป็นถนนอย่างนี้ เลยไปนิดนึงเป็นวิวหุบเขาอ่าเดี๋ยวไปดูกันมันเป็นไงบ้างเอ๊ะทำไมมันแพงทำไมคนอื่นเขาสองแสนสามแสนไอ้นี่มันบ้าพิสดารมายังไงตั้งห้าแสนห้าอ่ามันมีที่มาที่ไปนะครับอ่ามันมีความสวยอยู่นะอย่างที่บอกในแปลงนี้กว้างประมาณสัก เกือบสามสิบเมตรที่เหลือลึกอ่าลึกไปด้านหลังนู่นข้างหลังมีสวนมะม่วงด้วยอ่านี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมติดรั้วขาวเข้าไปเลยติดรั้วขาวเข้าไปเลยอ่าไปดูกันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวพาไปเดินชมกัน อ่ะ เดี๋ยวกลับกล้องกันดีกว่าท่านจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอย่างนี้เห็นแต่หน้าผมไม่รู้เรื่องหรอก เดี๋ยวจะกลายเป็นขายหน้าซะอ่ะกลับกล้องกันนะ อ่ะนี่ครับนี่เลยนี่เลยแปลงนี้เลยนี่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  เนี่ย แปลง เอ สอง เนี่ยนะครับหนึ่งไร่ครึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยยันท้ายนู่นเลยอ่ะนะเนี่ยล็อกนี้เลย แปดแสนสาม แปดแสนสามที่มาที่ไปก็ไร่ละห้าแสนห้าถนนนี่เดี๋ยวเผื่อเขาจะขยายอีกเพราะเขาเว้นวรรคไปเยอะเลยจากรั้วเนี่ยเห็นไหมไปกินถนนอีกเพียบเลยอ่าแล้วก็อยู่ในชุมชนเลยนะครับ วิวมันสวยเดี๋ยวพาไปดูว่ามันสวยยังไงอ่าเห็นธงชมพูนั่นเป็นโครงการโครงการของผมนี่แหละแต่มันเป็นโครงการอื่นนะครับนี่เรามาคุยกันแปลงนี้ก่อนนะ เบอร์ผมนะเผื่อใครติดต่ออยากดูคลิปเต็มๆเลยมารีวิวกันที่อื่นไปแล้วเบอร์ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับหมุนอีกครั้งหนึ่งเหมือนหวยเลยไหมศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นี่ ท่านดูหลังคาสีส้มนะไกลๆเห็นไหมเห็นหลังคาสีส้มๆไหม นั่นไม่ใช่วัดนะนั่นนั่นนั่นไม่ไม่ใช่วัดนะนั่นคือเทศบาลตำบลบ้านโค้งอ่าเทศบาลเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณกิโลกว่าๆข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากสองเลนเป็นสี่เลนแล้วนะหมายความว่าที่ที่ย้อนไปข้างหลังผมเนี่ยเนี่ยนี่ย้อนไปทางเนี้ยเนี่ยทางเนี้ยเนี่ยย้อนออกไปเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยเป็นสี่เลนแล้วกำลังทำสี่เลนนะครับเพราะฉะนั้น ใกล้บิ๊กซีบิ๊กซีมินิมีสองที่อยู่ในปั๊มอ่านี่นี่ผมกำลังจะพามาดูว่าเอ๊ะมันทำไมถึงมันแพงมันสวยยังไงนี่ แล้วก็มีอีกแปลงหนึ่งใกล้ๆกันเนี่ยนะสามไร่ไร่ละสามแสนห้าห้าแสนห้าพูดผิดเดี๋ยวกลายเป็นตัดราคาอีก แถวนี้มาไร่ละห้าแสนห้าเฉพาะแถวนี้นะอ่าสามไร่มันก็เท่าไหร่แล้วก็คูณไปดิอ่าแต่แปลงที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ไร่ครึ่งอ่าไปดูกันเห็นไหมครับจากเสาไฟไปถนนเห็นไหมเขาเผื่อขยายถนนถนนเนี่ยมันเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะแคบๆนิดนึงแต่ก็สองเลนอ่ะนะ อ่าแล้วก็ มีแปลงสามไร่อย่างที่พูดสามไร่อยู่อยู่ตรงนู้นแน่อยู่ตรงนู้นอ่าเนี่ยท่านมองไปนะ อยู่ในที่เราก็เห็นนะ เป็นวิวหุบเขาเลย หุบเขาล้อมรอบเลยเห็นไหม อ่าเนี่ย ผมว่าท่านหาไม่ยากหรอกท่านจับพิกัดเลยเทศบาลตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีแล้วก็น้ำไม่ท่วมนะอยู่จากกรุงเทพก็หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลอย่างที่พูดไปสูงกว่าระดับน้ำทะเลก็ตก ห้าสิบหกสิบ เมตรอะนะเนี่ยเห็นไหม เห็นเสาไฟไหมแสดงว่าชุมชนข้างในมีเยอะ เนี่ยไปอีกเรื่อยเลยนะอ่ะผมหมุนตัวก่อน มันจะมีภูเขาอยู่ห้อมล้อมอ่าที่มันเด่นคือมันเด่นบรรยากาศเด่นคือ อ่า บรรยากาศแล้วก็อากาศแล้วก็หลายๆอย่างนะแปลงนี้อาจจะไม่ดีที่สุดแต่ผมบอกว่าแปลงนี้แพงกว่าแถวนี้อ้าวพูดอย่างนี้เลยปกติคนขายของเขาต้องบอกว่าแปลงนี้ถูกที่สุดใช่ไหมเปล่าแพงที่สุดในย่านตรงเนี้ยตรงนี้แพงที่สุดมันมีเหตุและมันมีผล เขาเลี้ยงแพะไม่ต้องกลัวนะเพราะฉะนั้นเรามาปลูกต้นมงต้นไม้อะไรไว้ได้หลายแปลงขายไปแล้วนะครับขายไปแล้วนะหลายขายไปเกือบหมดแล้วล่ะแถวนี้เห็นไหมเห็นภูเขาไหมอ่าบรรยากาศไกลๆแต่พอนี้หมอกมันลงไงผมรีวิวต้นมีนาเนี่ยเห็นไหม ภูเขาเช้ามานี่จะสวยเลย ก็ ใคร แปลงเมื่อกี้ที่ผมบอกอยากชมคลิปเต็มเต็มเต็มเลยนะ โทรมา ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า จะได้เอาคลิปเต็มๆแบบละเอียดละเอียดไปดูกันเลยแล้วกันเนาะอ่ะแค่นี้ไม่เยอะถ้าเยอะเขาจะเรียกว่าคลิปยาวเขาไม่เรียกว่าคลิปสั้นใครชมแปลงนี้จบฝากพิมพ์เลขเก้าเก้าเก้าให้ผมบอยเศรษฐีนาคราชหน่อยแล้วกันนะเก้าเก้าเก้าใครพิมพ์มาก็ขอให้ถูกหวยขอให้รวยขอให้หล่อขอให้สวยทุกท่านเลยมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆเข้าไปเลยอ่าไปแล้วฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้หลังอบตนะครับหลังอบต บ้านโค้งเทศบาลบ้านโค้งอ่าโชคดีมีความสุขนะครับสนใจก็ทักทายกันมาไปแล้วสวัสดีครับ